อ่าโอเคครับ วันนี้นะครับพี่มีชุดอะไรมาครับผม
อ่า mid high จะเป็นรุ่น Vision Audio รุ่น บี สิบสอง ครับ
บี สิบสอง เนาะโอเคครับผมครับ
อ่าครับผมแล้วก็ส่วนซับวูเฟอร์จะเป็น สิบแปด นิ้ว double ไว้ สี่ นิ้วครึ่งรุ่นบี
อ๋อโอเคเลยครับผม
ที แอล สองหนึ่งแปด
เห็นบอกว่าเป็นตัวใหม่ด้วยใช่ไหมครับพี่ตัวนี้อ๋อเปิดตัวเลยโอเคครับผมเอาวัน
ตัวใหม่ครับ เปิดตัวของลูกเกียงเลยครับใช่ครับ ก็เป็นสิบแปด นิ้วคู่ไว้ สี่ นิ้วครึ่งครับ
ครับผมขุมพลังวันนี้พี่ใช้เป็นรุ่นอะไรบ้างครับผม
เอ่อมี ดี เอช เค กับ
ครับผม
เป็นแลบครับ
อ๋อครับผมแล้วก็
ครับผม
processor ครับผมวันนี้ใช้เป็น
processor เป็น Marani เอ็ม เอ อาร์ สองหกศูนย์ เอ ครับ
สองหกศูนย์ เอ เนาะโอ้โหนะครับแจ่มๆทั้งนั้นเลยสำหรับชุดมิกเซอร์มีอะไรบ้างครับพี่วันนี้
ใช่ครับ โอเค มิกเซอร์จะมี เอ็ม สามสอง ครับ
เอ็ม สามสอง เนาะ
ครับผม
อ่า
แค่นั้นครับ
นะครับแค่นี้เนาะอ่าถ้าหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วสนจิตสนใจนะครับตู้ลำโพงของ
ครับผม
Vision นะครับผมมีราคาไหมครับพี่ครับผม
Vision Audio ครับ มีอ่าเดี๋ยวติดต่อราคาในเพจหน้าเพจได้เลยครับ
ในเพจได้เลยเนาะของค่าย
ใช่ครับ แล้วก็สอบถามลูกเกียงก็ได้ครับ
อ่าได้ครับผมอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยว เราไปฟังเสียงกันครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับผม
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ครับ
ครับผม
My heart is so low. There's only.